ของเขาดีจริงๆนะครับ คิวทุกวัน รอคิวทุกวัน นะครับ รอคิวทุกวัน อ่ะ ออกเลยออกเลยสามเซต ทั้งหมดสามเซตวางไว้เดี๋ยวไปพร้อมกันเลยนะครับ อันนั้นนี่นี่ ขยับไปโน่นนะ ตรง จ้ะ มาคนละอะไรจ้ะ ครับผม เลเวอร์ สาม เอ แล้วก็ Family Set สลัดยังไม่ออกใช่ไหม อ่ะ ออกแล้วเหรอ ตัวเดียวกันหมดเลยนะชูตัวยาว เยี่ยมไปไหวไหมชู ไปเปรี้ยวตามไป